โอ้ย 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 โอ้ยละนะ เหลือบัดนี้หลวงปู่มันโพธิสัตว์ตอง อายุพันได้แปดสิบปีแล้วละน้องสิถึงวางไปนิพพานพ้นแล้วไปบ่ท่านน้องสิบ่เห็นใจแห่งพระอ๋อละหันเจ้าออมเด็กสายสนในตอนนั้นมีน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าสิไปดอกน้ำพี สนเอ้ยสนไปลาพ่อแม่น้องไปไว้ทนอย่าอยู่นานนาน ส่วนโยมพ่อแม่ท่านก็เลยรอสงสาร ลูกลาเอ๋ยถ้าลูกอยากบวชจริงๆบ่ว่าหยังดอกพอดี ไปเตรียมของเดี๋ยวนี้ไว้ไว้อย่าสาอยู่เด้อคำเด้อลูกสายสนหัวใจหอนวูวูเน้นหมุนยางออกหน้าเด็กสายสนนั้นยางหลังพ่อตั้งไกลจากบ้านโนนหาดบ่ท่านใดผู้แล้ว คนพ่อเปไปนำกันสิส่งทางเด้อบุตรตาน้อยเน้นบุญเดินนำนามสังกะลีสนเอ๋ยได้เดินนำแม่นคนทานได้ห่างไกลเด้อจากบ้านโนนหาดนั้นได้สั่งลา เอกต่อมาเด็กชายสนกำลังถวายอุปถากสัมมาเนนบุญนั้นแม่ป่าคุณพ่อเป๋เบาขึ้นว่าดอกท่านที่นี่แล้วคนพ่อแปรเพิ่นตามมาได้บอกเน้นนั้นบุญเจ้าออมเน้นบุญเอ๋ยพ่ออยากขอบุตรตาเงาลูกพ่อคืนนั้นสากอนนะโอ้โอ้โอ้ย โอ้ย คุณแม่กันเล่าคิดฮอดลูกอ่อนนอนกะนอนบ่หลับกินกะกินบ่ได้ไม่นอนให้อยู่ยังคืนพอให้ลูกสนไปน้ำเจ้าบ่ได้ เพราะว่าลูกพ่อนั้นยังเล็กพุ่นแล้วไปตามทางมันมีอันตรายหลายมีหมูเสือเดือสางหาย มันนักมีสัตว์ลายสิจงอ้างนั้นสั่งหา ขอลูกสนขึ้นก่อนลาข้าวหน้าจึงคอยไป เด็กชายสนก็เลยตอบพ่อได้ขึ้นมาว่าบ่มีกลัวตายก็ให้มันตายอยู่ป่าพงดงไม่ ยาสิไปทะเดลากลับขึ้นเมื่อดอกน้ำพอแม่เจ้านอนห้องให้สิน้ำเจ้าคู่สู่คืนในตอนนั้นหลวงปู่สนพันกะเว้าว่าอยากบวชพ่อตายพุ่นแล้ว มาเสียได้ให้งอแง ดอกปู่สนในข้าวนั้น พ่อเอ้ยพ่อลูกอยากไปบวชก็บ่ได้บวชนอข้าวนี้ลาเน้นบุญสิกับตาวเมื่อคนเดืองเด็กชายสนมีแต่ให้น้ำตาย้อยดอกยาวน้อง เลยแล้วอาปากคอง โอ้ยปากกระจมดอกพึ่งพัมนี่แล้วแต่อายุได้เจ็ดปีว่าอยากไปอยู่ในวัดก็บ่ได้ไปในข้าวนั้น บาดว่ามาครั้งนี้สิบเอ็ดปีว่าอยากบวชก็บ่ได้บวชอีพ่อเอ๋ยห้องดังดังเด้อดันทุ่งไปถึงสันแห่งพระพรหม เมื่อใดน้อคอยจังสิได้บวชอีพ่อเอ๋ย เมื่อใดคอยจังสิได้บวชหูบ่พ่อคอยอยากบวชแท้แท้โอ้ยเดี๋ยวนี้ อีพ่อเอ๋ย โอ้ยเดี๋ยวนี้ อีพ่อเอ๋ยเด้อละคำเอ๋ยโอ้ยน้อ โอ้ ย โอ้ย ลาดอม